ไทยกสิกรยินดี ข้าวออกรวง เก็บเกี่ยวกันว่องไว
นอกจากที่ Museum Siam จะมีนิทรรศการ Know How ชาวนาที่ถือว่าเป็นนิทรรศการชั่วคราวนะครับ ภายในตึกก็ยังมีนิทรรศการที่จัดแบบถาวรนะครับ ซึ่งจะจัดในสไตล์เพลิน คือเน้นให้ผู้ที่เข้าร่วมชมสามารถ play and learn ได้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในหัวข้อเรียงความประเทศไทย ที่จะพาคุณไปค้นหารากเหง้าของความเป็นไทยอย่างถึงแก่น โดยจะเปิดบริการให้เข้าชมนะครับ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นครับ ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ตรงนี้มันโชว์ให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีความคลั่งกับหมีแพนด้าที่เหลืองจริงขนาดไหนจะจะบอกว่า เห็นตู้จดหมายป่ะ <laughs> ที่บ้านอ่ะ อันนี้เป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลย
แหมว่าแต่เขาอิหยังเป็นเอง
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเข้าร่วมชมนิทรรศการ Know How ชาวนานักค้นคว้าแห่งท้องทุ่งนี้นะฮะเขายังจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ แต่ว่าพิเศษนะครับวันที่ สี่ กันยายนนี้นะครับวันอาทิตย์เขาจะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะมาร่วมประสบการณ์แบบชาวนาแบบนี้สามารถมาได้เลยครับ
Hiding won't hide it, smiling won't hide it. Like I ain't tried it, everyone's tried it now. And fail somehow. So when you gonna let
ข้าวภาษาอังกฤษนี่อะไรนะ
Rice ครับ
rice ใช่ไหม
rice
แล้วถ้าข้าวกล้องอะ
ข้าวกล้อง brown rice
ข้าวกล้องข้าวแช่
rice in ice water
อืมข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ crisp rice
ข้าวเหนียว
sticky rice
อ่าข้าวข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัดอ่า rice แจ็คแหม่มคิงเอทโพดำโพแดง
นี่
straight flush
อันนี้มึงเปิดวงไพ่แล้ว
จัว
อ่าข้าวข้าวเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
จ่ายจัว เข้าหูซ้ายทะลุแหม่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่างนี้ต้องบ้องหูทีนึงนะครับคุณผู้ชม
มึง
Praying won't do it.